คงทำด้วยดี
ฟังต้นฉบับบ่
ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ให้มีคนพ่อก่อกาย
เอาให้จบกันแล้วกัน
อ่ามันจบ
อยู่กลุ่มคนสุขเหลือล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องอีกหามีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอยท้ายพื้นดิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
อันนี้ขี้อะไรเนี่ย
คีย์ B minor
บีไม่เนอ
ต้นฉบับแค่ต่ำลงมาอีกเครื่องเสียงเลย
อืม
แต่ว่ามันก็ยังส่งต่ำอยู่หรือจะเพิ่มเป็น C minor เลยบ่
โอ้ยที่ผีไทยอยู่ด้วย
ฟังตัวไหนจะฟังตัวไหน
เออไม่เคยเลือนหายเดี๋ยวนะ เนี่ยตรงนี้มันว่ายังไง
สาวกาฬสินธุ์
เดี๋ยวนะ
ตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายบอกยังไงเนี่ย
ตั้งแต่รอ ทุกวันไม่เหือนหาย
ไม่เหือดบ่
ที่ไม่เคยเลือน
ไม่รู้มัน
ไม่เหือด
หายนั้นที่หนูร้องไม่เคยเลือนหายเป็น
ตรงไหน ลองฟังดู
ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่อันตาสมาลังได้งานทำอยู่คุณคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่คอยหัวพังดังปอ ดังปอหัว
แถวนี้บ่
แม่นไหม
พังดังปอ
อู้ไวจังเลย
ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือด
ไม่เหือด
อ๋อไม่
หาย
หาย
เหือดหาย
ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือดหาย
ก็ถูกแล้วไง
ที่ลืม
ที่เราพูดถูกไหม เขาบอกถูกป่ะ
ไม่เหือน
บอกของเขาบอกถูกป่ะนะ
ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย
เหือด เหือดบ่แม่นเหือด
ตั้งตารอทุกวัน
เหือดหายนะเหือด
เหือดไม่ใช่เหือนหายนะหรอก
เหือด
ไม่เหือดหาย
ไม่เหือดหาย
อ่าไม่เหือดหาย
ตอนนี้กำลังใส่เสียงน้องธิดาลาว
ตอนนี้แม่พึ่งกำลังสั่งอาหารมารอนะคะ
ศรีวิไล นักร้อง import จากเมืองนอกนะครับสปป.ลาว อายุเถอะ
จะอัดเพลงนี้ให้เสร็จก่อนที่อาหารจะมาส่ง
ฮะ
ใช่ใช่ใช่แม่สั่งหรือยังล่ะ
อย่าไปนึกถึงอาหารนะมันจะไม่เสร็จนะมันจะหิวข้าวนะ
อ๋อแม่สั่งไปแล้วเนาะ
น้ำย่อยจะออกนะ ถ้าร้องไม่เสร็จไม่ได้กินข้าวเพลงเนี้ย เพลงอะไรนะเพลงอะไร
ออกเอ้ย
สาวกาฬสินธุ์
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง ถ่ายทอดโดยสาว
สาวธิดาลาวคนสวย
โมเมนสาวแขวงอะไรนะ
แสงสอนเขต
สวรรณเขต
สาวสอนเขตสิ้นหวัง สิ้นหวังแน่นะคันลองโบจบเพลงนี่
ไม่ได้
แต่ว่าไอ้มองอันนี้เฮ็ดดีให้
บ่ดีอยู่บ่ดีอยู่เขาเก็บไว้เขา
มันสิลองยกขึ้น C minor บ่ล่ะ
เก็บ ยกนี่ผมมาบ่น่าถึง
บ่น่าถึงบ่
บ่น่าถึง ตัวนี้แหละที่พอดีละพอดีละ
เอาต้องย่อมมา เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาท่อนเพลงนี้ก่อนอ่ะ ข้าวบนเขาเนี่ย
อืม
มันจะเข้าตรงนี้ ดนตรีกับพึ่งเฮ็ดนักร้องก็บ่ได้ซ้อมมาซ้อมแต่ยงอันเนี้ย <laughs> บ่ได้ส่งไง ดนตรีเนี่ยบ่ได้เฮ็ดส่งให้ก่อนเลยเพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ด ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็ร้องเลยนะ
เฮ็ดแต่ลองเลย
จับจูด
ตั้งตารอ มันว่าไงมันร้องไงเหรอ
อายคงมีเจ้าของแล
โอ้ไอคงมีเจ้าของแล้ว
้ว
บอกพี่
อ่ะ
อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาหลังได้งานทำลูกคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ควายหัวอกพังดังกอ
เพราะแห้งๆ
ดังกอหัวอกพังดังกอ
สุดท้ายได้หมองนี้
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย
เออ
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปยังไงล่ะ
หัวใจคงทำหัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
หัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือหัวใจ
หัวใจ หัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือผู้ชายหัวใจคง
หัวใจคงหัวใจคงทำด้วยหิน
ไม่ยังมีน้องไง
ก็ร้องแบบนี้แหละร้องแบบพ่อบอก
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
ใช
ทุก่วันไม่เหือน
หายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
หัวใจคงทำด้วยหิน นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
นี่ นี่
รอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิ
หัวใจคงทำด้วยหิน
น
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
หัวใจคงทำ
นี่
หัวใจคงทำด้วยหิน
หัวใจคงทำหัวใจคงทำด้วย
คงทำคงทำ
หัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
ย่อมคนถือไทยให้รุ่นโดน
ใช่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 
คือว่าปวดแขนปวดเนี่ย <laughs> เนาะถือแป๊บเดียวยังบ่ไหวเลย
มา จวดต่อ
เอาตรงไหน
แต่ถ้าถามว่าเขาทำดีไหม ทำดีตลอดสายเลยนะเพียงแค่ว่าตอนนี้มันขาดมันเกินอยู่นิดๆหน่อยๆ
มองโลกนี่เนาะ
มันก็ถือว่ายังบ่สมบูรณ์แบบปานใดแต่ว่าถ้าเราเก็บเส้นนี้เอาไว้แล้วเราทำใหม่ ขอเส้นใหม่แบบอย่าเฝ้าเอาเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะ
เอาใหม่เนาะ
หัวใจ
เอาใหม่เลยเอาเส้น
ลองทำใหม่
นี่หรือผู้ชายหัวใจ
ใหม่เลย
อันนี้กำลังซ้อมครับบ่ทันได้เอาจริง
คงทำด้วย
หัวใจคงทำหัวใจคงทำ
หัวใจคงทำหัวใจคงทำนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
โดยความที่น้องเป็นเด็ก ก็สิร้องสูงกว่าต้นฉบับเสียงหนึ่ง
ไปกินหมูเห็ด
บางเพลง
ไปกินหมูเห็ด
ก็คีย์แม่ฮันนี่เลย
เด้อไม่มีคนก็กอกัน
แต่ว่าคันสูงกว่านี้
คนสุขยัง
ก็ส่งสิบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึง อันไปซี่เนี่ยบ่ถึงหรอก
อันนักร้องก็เรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้องเลย ไหนบอกว่าธิดาลาวไงทำไมเป็นธิดาเลงแล้วลูก ธิดาลาวนะไม่ใช่ธิดาลิงนะ ฮะ
เฮ็ดร่างกายสดชื่น
อ๋อ เดี๋ยวให้พ่อภูนี่ซื้อโซฟาให้พ่อโนใหม่นะ โซฟาไปแล้วล่ะโซฟานี่ ว่าไงอาจารย์ภู
เสื้อจบอัลบั้มนี่ได้
เออ
จบอัลบั้มนี้ก็สิได้ซื้อใหม่ให้คือว่าแหล้ว
ถอยโซฟาไหม
โซฟาไปแล้วนะโซฟาไปแล้ว วอน FC ซื้อโซฟาให้อาจารย์โนด้วยนะครับ
ที่ล่าลาว
อ้าว
มาลูกมา
มา
ขอเส้นใหม่เป็นหลักๆจริงๆอันนี้เส้นนี้เอาจริงๆนะเอาให้สนุกนะเส้นนี้นะ
เอาเส้นไหมเส้นไหม
โอ้ยเมีย
เต้นหลายโพด
ดนตรีกับไม้ครับ ต้องเรียบเรียงไม้ว่าติดลิขสิทธิ์เก่าต้องเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ให้มันคงความเป็นลูกทุ่งอีสานม่วนๆแล้วก็แฝงด้วย ภาษาลาวนำนะครับก็เฮ็ดยากอยู่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่าก็เต็มที่ในการ เรียบเรียง
จากกันวันออกพรรษา
เสียงใสแจ๋วเลย
ถึงเห มันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย
แหลมปิด
คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปี ไหนว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอ
เสียงกำลังมาแห้ง
กำลังมา
จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปกทม
พูดดีมากเลย
ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน
ไป
ของ บ่คิดพอ บ่อึดบ่หอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดาวฟ้าตัวอายคงลืมดอกดิน
ไป
สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน
ดี
สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน
เฮ็ดได้ดีเลยเนาะ
ถึงตายแดดินคงสิไม่มามอง
คนเบิ่งหลายแบ่งให้จัก
เลิกไป
ร้อยนะ
อายคงมีเจ้าของแล้
บ่ 10 ล้าน
ว เจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังเป็นเบาสู่ปล่อยหัวอกพังดังเปาะ
บ่ได้หลายจักเทื่อ ผมมาเก็ตล่ำหม่องนี้นะ เปาะ ต้องเด้งหม่องนี้
ดังเปาะหัวอกพังดังเปาะ
เปาะ
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือคือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ดี
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ไป
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ว่าเลยลูก
ไม่มีคนโกกอกการอยู่กลุ่มของสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องที่ถ้ามีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอยใช้คืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์เมื่อหวัง แล้ว
มองโลกดีๆแฮะ มองกาฬสินธุ์นั่นบ่ค่อยดี
บ่ค่อยดีมาตั้งแต่ต้นท่อนล่ำที่แรกๆละ
อ่า
ท่อนล่ำ
ต่อนะต่อไอ้ตรงไอ้
ไปต่อใหม่นะ
จะขึ้นมาจากไหนปะ
ทางไหนนะคะ
ตั้งตารอบ่
บ่มอง
ไอ้คงมีเจ้าของแล้ว
ไอ้ท่อนไอ้คงมี ไอ้คงมีเจ้าของแล้ว เออ
ไอ้คงมียัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เส้นนี้ดีครับ
นักร้องทั้งสอบอยู่
เขาบ่ย้อนมาสมัยตะกี้เนาะมาย้อน
นี่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่
ไอ้คงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาหลังได้งานทำ
ว่าดีแฮะ
คงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบา
เป็นสังวาสบ้านเขา <laughs>
สู่ควายหัวอกพังดังปอ
บ้านเขา ดังเปาะแห้งลูก
ดังปอหัวอกพังดังปอ
เออ
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือคือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ดี
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ไป
ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกก่อการอยู่กรุงคงสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องได้ถ้ามีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอใช้คืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
ดี
ฟังแก่ๆโซฟาฟัง
จากช่วงล่ำนี่แหละเป๋เนี่ยช่วงล่ำทุกตอนเลย
โซฟาฟังโซฟา
เอาช่วงล่ำมัน
สอน
คนโกก่อการ
คนโก้ก่อการ
อยู่กรุงคงสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องได้ถ้ามีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอใช้
มีแฟนหลายคน